สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เป็นตัวแทนมาจากกลุ่มตี๋มานี่มานะคะ วันนี้จะมานำเสนอ E-Book ของกลุ่มเรานะคะ ว่ามันจะน่าสนใจและน่าดูมากแค่ไหน ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปดู E-Book ของเรากันเลยดีกว่าค่ะ เพื่อนๆดูหน้าปกกันไปแล้วแอบรู้แล้วไหมคะว่าหน้าต่อไปของเราจะเป็นอะไรนะ หน้าต่อไปของเราก็เป็นคำนำนั่นเองค่ะ ไปหน้าของเราก็จะเป็น เป็น ไม่สารวันนั่นเองนะคะ เรามาดูประวัติความเป็นมาของบริษัท Speed Computer กันดีกว่า ว่าประวัติความเป็นมาของ Speed Computer เนี่ยเป็นยังไงที่มาเป็นยังไงก่อตั้งเมื่อวันที่เท่าไหร่กันนะคะ
ความเป็นมาธุรกิจ สปีดคอมพิวเตอร์ เป็นบริษัทที่ขายสินค้าไอทีชั้นนำของประเทศไทย ก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เริ่มจากร้านในพันธุ์ทิพย์พลาซ่า ปัจจุบันมีสาขามากกว่า สิบสี่ แห่งในห้างดังทั่วกรุงเทพ จุดเด่นคือการดูแลลูกค้าและพนักงานเปรียบเสมือนครอบครัว อยู่ในเครือสปีดกรุ๊ป แบ่งธุรกิจขายปลีก ไอทีโซลูชั่นองค์กรและตลาดเกมมิ่งเป็นพาร์ทเนอร์กับแบรนด์ไอทีระดับโลก และได้รับรางวัลหลายด้าน และยังพัฒนาการบริการให้ทันยุคสมัยดิจิทัลอย่างต่อเนื่อง
ต่อมาเป็น
วิเคราะห์ SWOT Strength คือก่อตั้งมา สามสิบ ปี มีลูกค้ากลุ่ม บี ทู บี และ บี ทู ซี มีอุปกรณ์ไอทีหลากหลายประเภท และครอบคลุมระบบองค์กร มีสาขาในห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศ รวมถึงบริการหลังการขายที่พร้อม มีการปรับตัวที่รวดเร็วที่เป็นหัวใจของบริษัท Weakness ก็จะเป็นไม่มีข้อมูลทางการเงินที่ละเอียด ทำให้ยากต่อการวิเคราะห์เชิงลึก เมื่อเทียบกับบริษัทยักษ์ใหญ่ก็มีข้อจำกัดด้านขนาดขององค์กร Opportunities มีการร่วมมือกับพันธมิตรชั้นนำ ทำให้เสริมภาพลักษณ์และขยายกลุ่มขององค์กร และการจัดงานแสดงสินค้าในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทำให้มีโอกาสเข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ การเป็นส่วนหนึ่งของ Speed Group ก็ทำให้มีโอกาสขยายธุรกิจด้าน ไอ โอ ที อีสปอร์ต และอื่นๆ สุดท้ายเป็น Threat เกิดการแข่งขันกับบริษัทอื่น ๆ ที่มีเครือข่ายและทรัพยากรที่กว้างกว่า การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่เร็วทำให้รักษาความทันสมัยของสินค้าและบริการได้ยาก และการเข้าถึงข้อมูลทางการเงินก็ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน ต่อไปเป็นวิถีการดำเนินในธุรกิจ โฟร์ พี เอส
ในการดำเนินธุรกิจ สี่ พี เอส นะครับ ก็จะมี Product and Price ก็จะมีกล้องวงจรปิด เครื่องพิมพ์ แล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับ ส่วน Place ก็จะมีหลักๆก็จะมีอยู่ในกรุงเทพแล้วก็จังหวัดอื่นๆนะครับ โปรโมชั่นก็จะตามภาพที่ขึ้นเลยนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ฮะ
เกณฑ์ในการเลือกกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย
Segmentation Gamer E-sport Marketing เน้นกลุ่มเป้าหมาย สาม หลักนะคะ Gamer ลูกค้าองค์กร Creator นะคะ โดยมีกลุ่มนักเรียนเป็นกลุ่มเป้าหมายทั่วไป Positioning การวางตำแหน่งทางการตลาด Speedcom วางภาพลักษณ์ทางการตลาดเป็นดังนี้นะคะ One Stop ไอ ที Solution Provider บริการครบวงจร ทั้งขายสินค้าและวางระบบค่ะ หลังการขายเป็นที่ครอบคลุม ให้คำปรึกษาโดยตรง และดูแล และราคาสมเหตุสมผลค่ะ หน้าต่อไปนะคะจะเป็นความคิดเห็นของเพื่อนๆในกลุ่มตี๋มานี่มานะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่า เพื่อนๆทุกคนจะแสดงความคิดเห็นยังไง อย่าลืมเข้าไปดูได้เลยนะคะ